สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับผมบอมครับ
บูมครับผมเป็นไง
ก็เราจะเปลี่ยนมุมการถ่ายกันบ้างครับผม
ใช่แล้ว
สูงไหม
สูงมากนี่วันพี่ก็ไปตัดมาใหม่เลยครับน้องยังเด็กอ่ะ
โอเค
<coughs> เพลงนี่ชื่อเป็นพันเลย <coughs> โอเคครับผมคลิปนี้เราจะมา
เล่นปรีบี
PB นะครับผมตามที่น้องๆขอกันมาพี่จะเล่นให้นะครับผม โอเคก็เล่นไก่กาก็ต้องขออภัยไว้ในนี้ด้วยนะครับผม เราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป
โอเคนะครับผมก็เข้ามาสู่หน้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวผมเข้าห้องก่อน เอาเลยน้องเอ้ยเดี๋ยว snipe เปลี่ยน snipe ก่อน
โอเคได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะครับ ตอนไหนลั่นหัว นี่มันของจริงน้อง
ยาก
กดเลยว่า ก็เราเล่นได้วางระเบิดนะผม
รักวิวครับผมก็ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่น PB นานแล้วนะครับ
ครับผมก็มีน้องเขาร้องขอมาก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับก็ถ้าเล่นอ่อนกากก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อยากตกใจจริงไง อุ้ยโดนเฮีย
แป๊บนึงนะผมขอบอกเสียงเกมนึงเสียงมันดังมากเลยว่ะ
เอายังไงยังไง
พอแล้ว โอ้ยเฮีย
อุ้ย
รู้ว่ากูจะแพ้ว่ะเดี๋ยว
ไอ้เฮียเลือดกูเหลือ10บัม
เรื่องกูเหลือ10เหมือนกันนะ
อุ้ยยังไงยังไงอะ สวยอะผม
โอ้
กินหมู ยิงโดนขาตายของจริงจัด
คือมันฟุกเว้ยมึงเข้าใจป่ะคือมันฟุกเว้ย
เกมนี้พี่อาจจะชนะ5-0เลยนะของน้องใครจะไปรู้
เกมนี้ถึงพี่จะแพ้พี่ก็ลงนะครับแล้วดูมันจะยาก
อุ้ยเหี้ยหัวกูแย่นั่น
โอ้ยเยอะ โอ้ใจเย็นนี่โหยรุ่น มีอะไรพูดจากันได้นะผู้ชม
ใจเย็นน้องใจเย็นรีสุนดู เหี้ยมันเล็งรอเลยวะเล็งรอเลยวะ
เหี้ยแม่ไม่โดนเลยนะ
อุ้ย
ไม่ได้เลงด้วยครับ ดูเอา ของจริงมาล่ะ
มันฟุก คนเรามันฟุกกันได้ครับผู้ชม
ลองปุ๊บ
1-1เข้าแล้วผม
มาไอ้สัส กูจะยิงใครวะเฮีย แล้วถ้าเสียงเกมมันเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเสียงเกมมันดังแล้วมันนกผมมากเลยอุ้ย
โดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่งดอกว่ะ พวกมันตายจริง อุ้ยเหี้ยดูหูอะไรอ่ะ
สัตว์
มันยังเหลี่ยม ตั้งแต่มันกันจะมาเอ็กช็อตพี่นะครับน้อง
นี่อยากให้เด็กมันได้เดินมั้งอะไรนี่ว่า
พี่คงจะชนะหมูหมูเกมนี้
มากกว่าตัวเดียวนี่ภาพเยอะจังเลย
พี่ไม่ธรรมดาน้องพี่มันเทพ อะไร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 ยิงวุ้ยไปดิยิงวุ้ยไปดิยังไงอะ ยังไงเล่ายังไงเล่าเอาละยังไงเล่า ยังไงเอาปะล่ะครับอุ้ยโดนที่
แลกคนละนัดไป รีโหลดกระสุนก่อนใจเย็นเว้ย โอ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อย ดูความคมของพี่น้องๆเป็นยังไง อย่าแหลมเขาหลังอะอย่าแหลมออกมา พี่ดูทรงว่าพี่ชนะจริงๆนะน้อง <laughs> พี่นี่มันเทพจริงว่ะ
พี่ว่าพี่ต้องเอาจริงให้เด็กมันดูหน่อยนะครับท่านผู้ชม
มันเทพจริงว่ะ
ที่น้องไม่ล่านไหลแต่
อะไร อะไรอะไรอะไรไอ้นุ่มอะไร อะไรครับอะไรอะไร ทำไมเราโดนอะไรโดนอะไรยังไง ผมมองว่าตายอะไรเงี้ย
นี่แล้วมึงไม่เจ็บเลยเหรอวะ
เรียบร้อย
แม่เนอะ
กินหมูอ่ะ ดูพี่มันเก่งเกิน วิสุดท้ายพี่คงจะเก็บหมูไป พี่มันเทพของน้อง พี่ไม่ธรรมดาจริงอ่ะ
หนูพี่จะแพ้สไนมันจริงวะ
โดนหนึ่ง
แล้วกูไม่ยิงอะไรอีหน้าหมี
ยังไงยังไงเอามาล่ะเอามาล่ะเดี๋ยวรีเลือดก่อนเอามาล่ะเอาหนีแล้วมันหนีแล้ว เอามาล่ะเอามาล่ะเอามาล่ะมาดิมาดิ โอ้มันหนีเฮีย อะไรอะครับเดี๋ยวกูรีสุนดูรีสุนดู อ้าวโหแหมยาข้างหลังนี้เก่งจริงนะเอาวะ เอาวะนี่มานี่โอ้อะไรครับน้องอะไรอยู่มึงยิงไม่โดนเลยมั้งมึงฝึกใหม่ป่ะเขาหลังอะ อยู่ไหนวะไอ้สัตว์ เอาว่าเอาว่า กูหนีกันกูหนีกัน
แล้วกูเล่นโอ้ที่มือกูใกล้เกินนะจริงปะ ไม่ไหนนะไอ้เหี้ย
มาเบิร์ดนี่วิ่งนี่วิ่ง
โอ้ยไอ้สัตว์
เอาไงยังไงยังไงอะ
ไอ้สัตว์
เอาละเอาละ อะไรหนีกันหนีกันเอาว่าเอาว่า นี่พี่แค่โยกของน้องโยกมันอยู่ที่ไม่โดนนะ เอาไงวะมาไง มึงกู้ไม่ทันมึงก็แพ้อะ
เรียบร้อยไอ้สัตว์
มันฟุกนะครับน้องๆ
แล้วกดอีดิเออ
มันฟุกไง เรามีการฟุกกันได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมนี้พี่อาจจะแพ้ไป ถ้าเกมหน้าพี่ชนะแน่นอนครับน้อง ครับ เขาเรียกว่าไงมึงเหมือนเหยื่อเว้ย
ครับพี่
ที่อยู่ ในดงเสือแค่นี้เอง อะไรน้องๆอะไรเอามาเอามาทำไมอ่ะทำไมที่เข้มวะเอาป่ะ เอาว่าทำไมอ่ะทำไมยังไงอ่ะ
นั่นมันกูสู้ไม่ได้ว่ะโอ้
มึงมันอ่อน เดี๋ยวกูรีบสุนอยู่นะ เอาว่า ทำไมแล้วทำไมแล้วโอ้ยไอ้ข้อเลยวะ คนเราว่าคมเกิน พี่เครียดนะน้อง
อืม
พี่ดมยาดมกัน ยังไงเหยิน
ใจเย็นนะเหยิน รอก่อนไอ้สัส
อีกวินเดียวก็ชนะเนี่ยแต่กูยิงมึงไม่ได้สักที อ้าววืดไงวืดครับ
ไม่โดนไอ้สัส
ยังไงเดี๋ยวยังไงยังไงน้องๆยังไงหนีก่อนหนีก่อนเฮียจะตาย ไหนวะไอ้สัตว์ ไหนบัมไหนมาดิ มึงหนีไปไหนกูล่ะ
กูโดนไกลเหลี่ยมเลย เฮ้ยออกมาดิ
มึงหนีไปไหนเล่าอยู่ไหนมึงอะ
ไอ้สัสกูอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอะไรอะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยโอ้โหเฮ้ย
อะไร อะไรอะไรอะไร
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ตอนนี้มึงแหลมมามึงตายเลยจริง
กูยังไม่ตายรออยู่
เนี่ยอุ้ย ยังไงนะยังไง
เอางี้ดีกว่าผมให้กูแน่วินเดียวแล้ว
พอแล้วครับน้อง พี่อ่อนให้มันมามากเกินพอแล้ว เดี๋ยวเวลาพี่ต้องเอาจริงแล้ว มาเยิน อะไรอะไรวืดอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดมาอย่างนั้นยังไม่โดนได้ไงวะ
อะไรแล้วอะไรอะไรเอาบ้าเอาบ้าใจพี่เกินร้อยอย่างพี่นะใจพี่เกินร้อยน้องเฮ้ยกูยิงไม่ติด เอาโดนหนึ่งโดนหนึ่งนะโดนหนึ่งนะ
โว้ย วิ่งวิ่งไอ้สัตว์วิ่งไอ้สัตว์
โดนหนึ่งนะยังไงครับยังไง เจ็บดีครับนี้อะไรอะไรอะไรครับโอ้ยเอาเหี้ยทำไมวะ เฮ้ยเหี้ยกูโดนกันวะ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
หนีกันนะ
เนี่ยแล้วกูเล่นอะไรวะ
เฮ้ย อ้าวยิงไม่โดนงี้สวยอย่างงี้
พ่อมึงนายที่ออกมายังไม่โดนไงวะ
นี่พี่ยกโชว์ยกโชว์ยังไงยังไงยังไง
เดี๋ยวสวนหมดสวนหมดเว้ย
อยู่ไหนวะ ยังไงเนี่ยยังไงยังไงจะมาเอายิงมาดิ พี่ว่าพี่เล่นเยอะเกินไปทำเนาะ
แล้วเรา
ตายห่าเลย
ชนะครับทำไมหรอ ชิวๆอ่ะ
Bomb defused. Blue team win.
ไม่ไง นำสี่วินแล้วไง ชิวๆอะครับ ไม่แพ้ก็สูสี โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมรับชมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมขอพูดไว้เลยว่าผมไม่ได้เล่น PB นานมากนะครับผมก็สีมือก็ไก่ๆอย่างนั้นนะครับยิงว่าวหลายดอกอยู่
ครับผม ก็เอาจริงที่เขาชนะพี่ได้คือแบบพี่นี่แบบเขาอ่อนให้ไง
ทำไมอ่ะ
คือ
เอามึงอย่าพลาดเลยว่ะมึงอ่อนมึงก็แพ้อะไรวะยังไงคืนนี้ตะวันในวันนี้ไม่ดีดีไง
นี่แม่นี่แม่ นะครับ โอเคผมก็คลิปนี้เพื่อความสนุกมีคำหยาบบ้างขอไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ เด็กๆน้องๆที่มาดูพี่ หรือว่าคนที่เป็นพี่ที่มาดูพี่ก็อย่าไปรับชม เอ้ย อย่าไปพูด
อย่าไปทำตาม
มันไม่ดีนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ subscribe กระดิ่ง
กด
แชร์กันด้วยครับผม
ขอบคุณครับ คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็
รอรับชมกันดีกว่า
นะผม บ๊ายบาย
บาย